สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย เสียงหาย เสียงหาย สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวไว้บ่ายๆ เดี๋ยวเฮาสิไปทางใดกัน เดี๋ยวมาถ่าลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง ไม้จุลี่หมดไปเคิ่งนึงแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้ <laughs> หัวก็สิเริ่มหนาว ไม้ฝิงหมดไปเคิ่งนึงแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิพอ อันหน้าหนาวปีนี้ค่ะ ไม้จุลี่ก็ได้ มา เดี๋ยวออกไปส่องข้างบ้านนี่กันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ไปข้างบ้านนิดนึงดอกค่ะ ใกล้ๆ บ่ได้ไปไกล ย่างจักวางจักคราวหนึ่ง พาพี่น้องออกเลาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะ จุลี่พามาย่างเลาะป่าข้างบ้านเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงพายุ ช่วงมีพายุที่จุลี่เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่น ได้ยินเสียงว่าไม้มันหล่นค่ะ ไม้มันล้ม ไม้มันหัก จุลี่ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะ มาส่องเบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ ว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วกะปกติดีอยู่ดอกค่ะ ทางนี้ก็ได้ พ้อเห็ดมันปูเฉยเลยบัดนี้ นี่ ทางนี้จุลี่เคยพามาเก็บเด้อค่ะ จุลี่เคยพาพี่น้องมาเก็บอยู่ นี่ เห็ดมันปู นึกว่าสิบ่ขึ้น ขึ้นอีกแล้ว นี่ก็อีกหนึ่งดอก เอา พ้อเห็ดสองดอก เป็นก็ยังเหลียวเห็นอีกแท้ มาทางนี้ นี่ นี่ก็อีกสองดอก นั่นก็ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง เอาขึ้นอีกอยู่ตัวนี้ แถวนี้จุลี่เคยพาพี่น้องมาเก็บอยู่เด้อค่ะ ข้างบ้านจุลี่ โอ้ ดอกนี้บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นใบไม้บังค่ะ เอ้า บ่เห็นซ้ำ โอ้ นี่ขาเกือบเสียแล้วค่ะ ขาเกือบใส่บ่ได้ละ เอาเลยไปพุ้นอีกดอกหนึ่งอยู่ค่ะ เบิ่งทรงอะ เอ้า <laughs> มาพ้อเห็ดเฉยเลยบัดนี้พี่น้อง จูลี่บ่คิดว่าสิมาพ้อเด้อค่ะเด้อ คือเป็นแนวนี้เนาะบัดทีนี้ พอดีละค่ะ เอาไปตื่มกับอยู่บ้านที่จูลี่เก็บไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปตื่มกันพอดีละค่ะพี่น้องนี่ นี่ โอ้ย เหี่ย พวมขึ้น พวมงามเลยค่ะ นี่ นั่น เอ้า ได้ไปตื่มกันอยู่ซะนะ ว่าแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่ รอมื้อนี่ เบิ่งดีๆ แต่ว่าเลยไปพุ้น เลยไปหั่นอีกดอกหนึ่งอยู่ค่ะ นี่ ใส่ได้บ่น้อนี่ดอกนี่ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ อ่ะ โอ้ย มาเจอเห็ดเฉยเลย จูลี่ก็ค้อนตามานำคือเก่า บ่คิดสิมาพ้อดอก เอา เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักหน่อยซะนะ ไหนๆ มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้สิใส่ได้บ่น้อนี่ โอ้ นี่สงสัยบ่ได้แล้วค่ะนี่ เละแล้วค่ะ เละแล้ว อ้าว ให้เขาเป็นเชื้ออยู่นี่ล่ะซะนะ ดอกนี้ใหญ่อยู่ค่ะ ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกนี้ดอกน้อย อุ้ย หักค่ะ อุ้ย บ่ได้ ขาเขาบ่ได้ค่ะ ว่าดึงแล้วก็ขาหักค่ะ เลยไปพุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่ก็ขาหักน้อยหนึ่ง เอา ได้หลายกว่าคลิปที่แล้ว เอา เอา เหลียวมานึกว่าแม่นๆ บ่แม่นค่ะ โอ้ ดอกน้อยแท้เนาะบัดนี้ ดอกนี่ คือแคะคือแกนแท้บัดนี้ โอ้ ได้หลายดอกเติบ นี่นำหมู่นี่ จูลี่เลาะนำหมู่นี่ หานำหมู่นี่ค่ะ เห็ดมันปู ได้หลายดอกเติบ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอ เว้าบ่ทันลงความ นึกว่าแม่นวายแล้ว นึกว่าแม่นจูลี่เก็บเบิดหน่อเบิดแนวแล้วปีที่แล้ว โชค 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 หมาน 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 ได้กินอีกคือเก่า โอ้ คันคนสิโชคสิหมาน มันก็โชคก็หมานอยู่เด้ล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปแล้วก็ได้ นึกว่าสิบ่ได้กิน เว้าบ่ทันได้ลงความเลยค่ะ นึกว่ามันเบิดหน่อเบิดแนวเบิดแล้ว ยังพอมีให้ได้เก็บอยู่ค่ะ ให้ได้กินอยู่ค่ะ พี่น้อง คิดว่าสิเท่านี้ละมั้งน่ะ เบิ่งทรงค่ะพี่น้อง คือสิส่ำนี้ละเบิ่งทรงอะ ตัดขาไว้จักหน่อยก่อนค่ะ ถ้าเทื่อเขาได้เป็นหน่อ ได้เป็นแนว เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ฮึ อ้าว ถ้าเทื่อเขาได้แพร่ได้พื้นให้ได้กินอีกปีหน้า เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คือสิส่ำนี้ล่ะสนะ ส่ำนี้ก็แล้วดอกค่ะ ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็อิ่มค่ะ อิ่ม นี่ค่ะ เอาไปตื่มกันกับคลิปก่อนหน้านี้ เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เนาะบัดนี้ บ่แม่น ซั้นละซั้นนะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง คือสิส่ำนี้ล่ะค่ะ อุ้ย อุ้ย มื่น <laughs> โอ้ย ยืนเว้าเนาะค่ะ ย่างเว้าบ่ได้ เดี๋ยวสิมื่นปากคาบดินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซั้นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เกือบแม่นมื่นปากคาบดินได้ล้านวิวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไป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  เมือบ้าน เมือบ้านเนาะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย